ค่ะวันนี้เราจะมาแกงฟักใส่ปลาช่อนกันนะคะนี่เขาจะเรียกว่าฟักหอมค่ะ มันจะมีรสชาติเหนียวนุ่มนะคะเป็น เนื้อเนื้อเหนียวเหนียว แกงอร่อยค่ะ แถวคนอีสานจะชอบ ปลูกฟักแบบลูกกลมๆแบบนี้เขาจะเรียกว่าฟักหอม อันนี้มันจะแก่จัดแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะมาหั่นเนี่ย เมล็ดของมัน แบบนี้เอาไปปลูกได้อีกนะคะ เราก็จะกินลูกกินผลของเขาเนื้อของฟักนี่ค่ะ เนี่ยหั่นมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มันจะอร่อยเหนียวนุ่มอร่อยมากค่ะ เราจะแกงฟักใส่ปลาช่อนนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องหญิง YouTube นะคะ ก็จะมานำเสนอแกงฟักค่ะ ใส่ปลาช่อนนะคะ บังเอิญฟักนี้ก็ป้าเตือนให้มาหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะคะ พี่สาวให้มา อ่าคั่วให้เรียบร้อยค่ะ ก็เลยจะมาทำเมนูไปวัดนะคะ พี่สาวก็จะได้บุญป้าเตือนก็จะได้บุญ อาอิ๋งเป็นคนทำก็จะได้บุญด้วยกันค่ะ คนชมช่องอิ๋ง YouTube ก็จะได้บุญด้วยกันนะคะ วันนี้จังหันตอนเช้าค่ะ แกงฟักอร่อยอร่อยวันนี้ แบบไม่ได้ซื้อสักอย่างเลยนะคะ ลงมือทำค่ะ แล้วก็มาหั่นตะไคร้นะคะ มีตะไคร้มีหอม นะคะ แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็จะมาโขลกมาตำนะคะ แกงแบบบ้านๆเราค่ะ แต่อร่อยมาก ฟักหอมนี่มันจะลูกกลมๆ มันจะเหนียวหอมนุ่มนะคะ ปลานี้ตัวใหญ่มากพี่สาว คั่วมาให้เรียบร้อย ก็เลยจะแบ่งครึ่งอีกค่ะ เป็นท่อนๆ เพราะว่าพี่สาวบอกว่า เออ เดี๋ยวก็ไปทำเองนะ บางทีอยากไปเอือบเกลือนึ่งก็ได้ อร่อยมากค่ะ ปลาช่อนบ้านเราเด้อ นี่เยอะมากเลยพี่สาวให้มาค่ะ เนี่ยฟักเนี่ยค่ะป้าเตือนให้มาค่ะ แล้วมาโขลกเครื่อง เครื่องแกงเลยนะคะ เครื่องแกงก็เสร็จแล้วนะคะ เอาพริกแห้งใส่ประมาณสองเม็ดค่ะ พริกต้นของเรามันออกเขียวๆหน่อย ลงใส่หม้อเลยนะคะ หม้อเดือดๆ ติดเตาไฟไว้รอแล้วค่ะ เอาเครื่องแกงลงหม้อก่อนนะคะ ต้องใส่ปลาร้าหน่อยนะคะ แกงแบบบ้านๆนะคะ ใส่ปลาร้าไปสักสองช้อนนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ใส่เกลือนะคะ ไปหนึ่งช้อนชา ชูรสไปหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน ไม่มากค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ปรุงรสก่อนไปหน่อย หนึ่งช้อนตวง ค่ะ ชิมรสสักหน่อยค่ะ ได้รสพอดีเลยนะคะ ก็จะกินรสชาติอยู่ประมาณพอดีค่ะ ไม่เค็มจัดไม่จืดนะคะ เอาปลาลงไปเลยค่ะ ปลาบ้านเรานี่มันจะอร่อยนะคะ ฟักหอมนี้มีประโยชน์นะคะ ขับ แก้หวัด แก้หวัดได้ดีด้วย เรากินทำต้มจืดก็อร่อยนะคะ แกงฟัก ฟักหอมเนี่ย อร่อยมาก มันจะเหนียวเหนียว ฟักก็มีประโยชน์ ทำเมนูได้หลายอย่าง ปลาช่อนบ้านๆ ปลาช่อนของเราธรรมชาติอยู่ บ่อปลาธรรมชาติค่ะ วันนี้อาหารธรรมชาติมาก ค่ะ เราจะเอาฟักกับปลาลงหม้อพร้อมกันเลยนะคะ มันจะสุกไปพร้อมๆกันเลย ไม่ยังไม่ต้องคนนะคะ มันจะได้คาวปลา มันจะมีความคาวของปลาขึ้นมา ทิ้งไว้ให้เดือดเลยนะคะ พอเดือดเสร็จแล้ว พอเดือดได้ที่แล้ว เราก็มาช้อน มันจะมี จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีฟองขึ้นมาน่ะ ฟองของปลา ความคาวของปลานี่แหละ มันจะขึ้นมา เราจะช้อนนะคะ ช้อนหน้าออก มันจะเป็นฟอง อืม เขาจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ก็จะ ตักออกนะ ก็คนๆสักนิดหน่อย ก็จะชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม มันก็ยังได้ที่เหมือนเดิมนะคะ เอาปรุงแบบตามใจชอบนะคะ คนกินรส เค็มจืดนะคะ เอาตามใจชอบเลย ชอบรสไหนนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ค่ะ อันนี้หอมนะคะ หอมที่สวนเลยค่ะ ต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ เก็บมาที่สวนเลย วันนี้ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ อืม อร่อย อร่อยแล้วค่ะ ได้ธรรมชาติมากค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ